สวัสดีนะครับคุณผู้ชมวันนี้ช่อง Ritopia จะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกันกับ Remipede นะครับหรือว่า Remipedia โดยมันก็คือตัวอะไรกันแน่นะครับก็ถ้าคุณผู้ชมเห็นจากภาพใน thumbnail ไปนะครับก็จะเห็นว่ามันเป็นตัวประเภทอย่างนั้นคล้ายๆตะขาบนะครับโดย Remipede นะครับก็คือครัสเตเชียนที่ตาบอดนะครับโดยมันก็ถูกค้นพบในบริเวณชั้นหินบริเวณชายฝั่งนะครับ โดยเราก็สามารถพบเจอมันได้ในทุกๆแอ่งมหาสมุทรเลยนะครับอย่างเช่นออสเตรเลียทะเลแคริบเบียนหรือว่ามหาสมุทรแอตแลนติกนะครับ และเราก็ยังสามารถเจอในถ้ำใต้ทะเลอีกด้วยนะครับ โดย Remipedia เนี่ยก็มีความยาวตั้งแต่ 1-4 เซนติเมตรด้วยกันนะครับ แล้วก็รวมตั้งแต่ส่วนหัวแล้วก็ส่วนตัวนะครับ โดยส่วนตัวของมันก็มีถึง 32 ปล้องด้วยกันนะครับ โดยพวกมันก็ไม่มีตาแล้วก็เม็ดสี โดยจากการที่ไม่มีเม็ดสีนะครับ ก็ทำให้ตัวของมันเนี่ยก็ไม่มีสีนะครับตามปกติ โดยมันเนี่ยก็เป็นครัสเตเชียนชนิดเดียวที่มีพิษนะครับ แล้วครัสเตเชียนตัวอื่นนี่มันไม่มีพิษกันเหรอ ครัสเตเชียนตัวอื่นก็อย่างเช่นกุ้งปู lobster พวกนี้นะครับ สัตว์พวกนี้ก็เป็นสัตว์ที่ไม่มีพิษเลยนะครับ โดย Remipede เนี่ยมีเขี้ยวที่สามารถฉีดเอนไซม์ย่อยอาหาร แล้วก็พิษเข้าไปในตัวเหยื่อของมันนะครับ โดยก็อาจจะมีสารที่ทำให้อ่อนแรงด้วยนะครับ โดยสารพิษของมันเนี่ยก็จะทำลายเนื้อเยื่อของร่างกายเหยื่อ แล้วก็ค่อยๆดูดกินเนื้อเยื่อเหลวๆนะครับ โดยการกินแบบนี้ก็เหมือนกับการกินของแมงมุมนะครับ โดยถ้าว่ากันในเรื่องของรูปร่างของมันเนี่ยก็เรียกได้ว่าค่อนข้างจะโบราณนะครับ ถ้าเทียบกับครัสเตเชียนตัวอื่นๆนะครับ แต่ที่พิเศษก็คือมันได้พัฒนาระบบประสาทให้เหมาะกับการดำรงชีวิตในที่มืดขึ้นมานะครับ โดยเราก็ได้ค้นพบ Remipede ตัวแรกเมื่อคศ 1955 นะครับ แต่ว่าตัวที่ค้นพบก็เป็นฟอสซิลนะครับ โดยมันก็เก่าแก่ไปจนถึง 300 ล้านปีกว่าเลยนะครับ แล้วก็ในตอนนั้นก็ยังไม่ได้มีการสร้างคลาสของ Remipedia ขึ้นมานะครับ แต่ว่าในเวลาต่อมาเนี่ยก็มี Remipedia เกิดขึ้นมานะครับ โดยเขาก็ตั้งกันขึ้นมาในปีคศ 1981 นะครับ แล้วก็มีการค้นพบกันต่อเนื่องมาเรื่อยๆนะครับ จนตอนนี้ก็ค้นพบไป 30 กว่าสปีชีส์ได้แล้วครับ โดยตอนนี้ผมก็จะค่อยๆขึ้นภาพของพวก Remipedia ไปเรื่อยๆนะครับ หน้าตาของพวกนี้ก็อาจจะดูไม่ค่อยคุ้นตานะครับ เพราะว่ามันก็ไม่ได้ไปออกข่าว หรือว่ามีคลิปในอินเทอร์เน็ตให้เราดูกันนะครับ ในไทยก็ไม่น่าจะมีให้เจอด้วยล่ะครับ หน้าตาอย่างนี้ก็บอกจริงเลยครับว่ามันเหมือนตะขาบที่อยู่ในทะเลมากๆนะครับ แต่มันก็ไม่ได้มีความใกล้เคียงกับตะขาบแบบปกติแต่อย่างไรเลยนะครับ ก็แค่มีรูปร่างที่คล้ายกันเฉยๆ สุดท้ายนี้ก็อย่าลืม Subscribe เพื่อสาระดีๆกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ